สวัสดีค่ะพบกันอยู่นะจ๊ะกับน้องเคทตอนนี้เราก็อยู่ที่
โรงเรียนเลิงนกทา
เราก็อยู่ที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้ว เรียนเสร็จแล้วเรียบร้อยเรามานั่งเปียผมนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ
ช่างปอ ช่างปอซาลอน
เอออุ้ยหัวหัวกู
ช่างปอซาลอนนะคะ สร้างคนเก่าคนเดิม เปียผมไม่เบิร์ดทอง ค่าจ้างเขาอะไรจี
เอาสื่อเสือน้ำอยืนเดะ
ล่าสุดสร้างมันเปียผมให้เต็มหัวเอาเปียหน่อยๆคือเคยยังก่อน
เปียฝรั่งอัน
เปียผม
โอ้
เปียผมหน่อยๆอันนี่หลายอันนะ
ทรงลิโก
เออไงไง
เออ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  ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนนะคะนั่งเล่นอยู่ฟุตบาทเดี๋ยวอันทารถมาครับแต่
มาส่งของกูจักเทือ
มันเป็นหยังสวยอยู่ใส่แมสอยู่
กูกูกูถามมึงเขามาตอบกูจักเทือกูบอกว่าสิมาส่งของกูยามใดกูมาส่ง
บ่ใส่ก็สวยอยู่ ไม่เป็นไรแอปเราดีอยู่ปอ
โย โย
ปอ
ฮะ
ไม่เป็นไรแอปเราดีอยู่เดี๋ยวไปแต่ง <laughs> แล้วก็หมูแต่นั่งอยู่
โอ้ยคุยบอกโดนเขาทหารมา
อยู่กับเพื่อนหลังเลิกเรียนนะคะแล้วก็ไปก็อาจจะไปกินหมูกระทะนะคะ เพราะว่ามื้อนี้มีสปอนเซอร์เดี๋ยวทักมาบอกตอนแรกว่าสิกินยำเราเถโมจิพาไปซื้อยำตอนแรก
เออเออ
มาที่นี่เออเดี๋ยวว่ามื้อแรกกินหมูกระทะเด้อแม่วิไลพ่อเลี้ยงแล้วสั่น ก็เลยกลับไปก็เลยว่าสิไปกินหมูกระทะแทนยำ มื้อหน้าสิกินยำบัดนี้ ก็ต้องขอบคุณแม่วิไลด้วยนะคะแม่แม่วิไลพร เพิ่นทั้งซื้อซื้อนอนให้ทั้งอิหยังโอนเงินมาไล่ส่งของนั่นนี่มาให้ มื้อนี้เลี้ยงหมูกระทะอีก บ่ไปกินนำบ่
ผู้ใด
ถามมื้อน่ะ
ยี่สิบสองกิโลพุ่นดิ
เพื่อไปกินหมูกระทะ
ถ้าว่าว่า
มื้อหนึ่ง
อุ้ยอันนี้คือไงคะ
มื้อไลฟ์สด เออก็ยังมัน มื้อไลฟ์สดรอบก่อนเพิ่นยอมขี่รถไปตั้งแต่ตะเลิงไปฮอดบ้านกักเอาอันดอกไม้ไปส่งเฮาก็เพิ่นมาไล่ก็ดอกไม้ไปส่งเฮา เสื้อแขนยาวเพิ่นก็บ่ใส่
เอาไปแบบรีบคือออกมาข้างนอกเนาะ
อีโตนน้องอะดอกอันน้องใส่ส่งขาสั้นแหมเสื้อแขนยาวอยู่แต่ว่าส่งขาสั้น
นอกต้องถอดอันเสียข้างหน้ากูใส่ได้ <laughs> แล้วก็เปลี่ยนกางเกงกัน
มาที่นี่บัดบัดเฮาบัดเฮาสิกลับเฮาถามว่าเอาเสื้อแขนยาวบ่เพิ่นก็บ่เอา จัก
สิบนาทีหอดบ้าน
จักมาได้จั่งใดแล้วอั่นฮอดเรื่องนี้มาเพิ่นว่าบ่หนาวเพิ่นว่าหนาวแต่อยู่บ้านอั่นหินเหล็กไฟ
มันก็บ่ได้ไกลดอกป่ะ
นั่ง เบิ่งเรานั่งเปียผมอยู่นี่ตั้งแต่ตะบ่ายสองเกือบบ่ายสามจนว่าป่านนี้บ่ายสามจะครึ่งละ เรายังเปียบ่ทันได้แล้วอยู่ เป็นตาครึ่งบ่คือบ่เปียข้างล่างขึ้นไปก่อน
เอามาสิซักกันหรอก <laughs> ตรงกลางแบบนี้ มันก็ต้องเปลี่ยน
เปียเปียจากข้างล่างขึ้นไปเพราะว่าถ้ามันเหลือเราก็ต้องมัดจุ่มใส่เลย อ่ะหันไหม
ดีเนี่ย
ค่าจ้างเท่าไหร่คะสร้างพอ
ไม่มีค่ะ ดึงตึงตึงตึง ขาเอื่อยอันซ้อมเบิ่งแล้วนะคะ
กอดมอนอาย
ขาเอื่อยคุ้มสแตนอยู่
ตามนอนกอดอาย
ตอนนี้เราก็รอรถส่งมารับนะคะ แล้วก็จะกลับไปกินบุเอ้ากินบุฟเฟ่ต์สั่นคิดพอบุฟเฟ่ต์แล้วบอกฮอนบุฟเฟ่ต์บัดนี้เอ้า
รู้อยากกินว่ะ
สิไปกินกลับไปกินเนื้อย่าง ตอนแรกก็อาจจะซ้อมเพลงจ้ะบ่แน่ใจคือกันต้องถามว่าแพรวก่อน มื้อนี้วันหยังวะวันพฤหัส น่าจะซ้อม น่าจะซ้อมร้องเพลงล่ะมั้งบ่รู้นำเพิ่นคือกันเดี๋ยวเบิ่งก่อน ตอนเย็นเราต้องกลับไปทำงานการบ้านนะคะ
เรามารอลุ้นนะคะว่า
เพราะว่าเรายังไม่มีสมุดทักจ้ะ <laughs> บ่ค่อยอั่นได้ส่งงานจ้ะบ่ค่อยมีเวลาว่างส่งงาน วันนี้นี่ก็เลยเออสิเลิกเรียนไปก็สิไปเคลียร์งานให้มันเบิด ตอนนี้กำลังสิแบบว่าใกล้สิสอบแล้ว
งานภาษาจีนส่งฮอดวันพุธ
วันที่สี่นี้เราก็สอบแล้วสี่เดือนหน้าเดือนมกราก็สิสอบแล้วก็ต้องเคลียร์งานเตรียมตัวสอบ แต่ว่าหนังสือบ่อ่านดอกอ่านไปเราก็จำบ่ได้
บ้านดอก
คิดว่าไปนำเสนออันนั้นแหมหัวข้อเจ้าของเว้าอย่างดีเดะแต่ว่าจำบ่ได้นะ อันนี้ว่าครูถามน่ะ จำบ่ได้
เลือดหลายซุกูได้ไปพรีเซนต์ผู้เดียวอี
อู้แต่ว่าดีอยู่เด้อได้เบิ่งกระดาษน่ะ
เออดีอยู่บ่ถามพร้อมเลิศ แต่ว่า อั่น ซุมเขียนบ่ได้เฮ็ดนี่ติล่ะ
ตะลิตน
เออ
โอเคค่ะ เดี๋ยว ก็สิท่ารถรับส่งมารับจ้ะแล้วก็จะกลับบ้าน
พยายามพยายามแล้วจับพ่อได้
น่า น่าจะประมาณ ประมาณเกือบเกือบห้าโมงฮอดบ้านจ้ะแล้วก็สิเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ตอนเย็นเราก็จะไปกินหมูกระทะหมากระทุ
กินด้วย
ถึงบ้านเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจ้า
กินด้วย ตั้งแต่เว้นเว้นใครอยู่
ฮอดบ้านแล้วเรียบร้อยจ้า อย่าบอกว่ามีคนขโมยน้อง
ของหนูดาวชัดเลย
อันยางมาหอดเฮียเห็นแต่ว่าอิหยังก็ไม่ไม่โลลีลูกอิหยังเพิ่นว่า เวลาก็ทีละก็เอาไมโลมาเล่น แต่ว่าอยู่ในอันนี้หลายกับตุ้ยตนไมโลมานี่มา ไมโลมานี่ มานี่เร็ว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  รู้สึกว่ามันจอยลงหรือมันตัวน้อยซื่อบ่กำลังยืด
มันแค่ลดน้ำหนัก
มันกำลังยืดขึ้น
ไม่มันลดน้ำหนัก
มันกระทงลงมาใส่นี่ เข้ามาแล้วเรียบร้อยจ้า เกือบเกือบห้าโมงฮอดบ้าน เอาเอ้ยดาวเฮ็ดอิหยังนี่มันกินกระดาษทิชชู่
เงี้ยวมันอะไรนะ มันกินเบิดมันแสบ
อย่านะเธอกินไม่ได้
ดาวกูได้แรงบันดาลใจในการทำไปสั่นละโต
โอ้ย
ทำหน้าแบบนี้
โอ้ย ยังบ่เบิดอีก
อีดาว เห็นเดี๋ยวแป๊บนึง ไปหามันกันแล้วค่ะ
พี่รักเอามาไปถึงนี่ พี่รักเอากระต่ายมาถึง
นู้ดาวเอามา
มาเดิน ไม่ด่ามากไปลอยเอาเด้อลอยเอาไปแล้วกัน
ไปลักอุ่มมาแต่แต่ เว้นเดินเฮานอนเฝ้านอนรับแล้วนอนรับอีกอยู่
เครื่องสั้นล่ะ ว่าหันมันกำลังยิบอีหยังมาเลย
ยานต้องมากัดมัน
ว่าอันสียามาอยู่หาอันอ่อย
นั่นล่ะเฮาหลง เฮาหลงว่าเพิ่นอยู่นี้
โอ้ย
บ้านนี้เฮาเพิ่นบอกดาวว่าอยู่นี่มันแดดป้าเฮาไปนอนหลังบ้านเฮาไปนอนสักพักหนึ่งเฮาไปเข้าห้องน้ำกลับมาฮึ
ฉีดยายังอ่ะ ฉีดวัคซีนแล้วมันอยู่
หนู
อันเมื่อนั้นคนน้ำหาคนเดียวมันมันมาลงมือ
ไมโลอยู่ไหนอ่ะ แล่นพากันแล่นมาพุ่นมันไปนอนอยู่ใต้พุ่นตรงนี้ตัวเนี่ย
ใครอยู่มันวะนี่อย่ากิน
ให้มันกินแล้วมันกินขี้
บอแมนมันกินกระดาษ
บ่แม่นกระดาษเพิ่นเพิ่นกำลังประลองฟันน้ำนมเพิ่น
ไม่โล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  มานี่เร็ว มานี่มา
กินน้ำดีดีเพิ่น
เอาละ ขั้นแขวบีบ
มีตังมันบ่ค่อยกินน้ำได้หนูแต่ว่าอัน
มันกินน้ำเก่ง
ไมโลมันกินน้ำเก่งเก่ง
ห้ามกัดเด้ ให้ดมไปเฉย ขั้นเขียว อาบน้ำไหม หูยาวพักหลังขี้ดินล่ะ ไปกินอายันตอนไหน
เออนั่นละเฮาเหี่ยวแล้ว
กูมาเริ่มกินรถลูก
เฮาเหี่ยวแล้วทักโทรหาป้าแจ๋วเร็ว
กลับมาหาเนื้อย่าง
โทรบอกป้าแจ๋ว
เนื้อย่างเต็มเลยค่ะ
ป้าแจ๋วมาเร็ว
ผู้ใดไปซื้อ
ไปนั่งกินแค่ข้างหลังก็ได้
ไปนั่งกินแค่ข้าง
ไปนั่งกินแค่ข้างหลัง
เอายี่ไม่โลไปเก็บเลย
หลัง
กลัว
ต้องเอาไมโลไปเก็บก่อน
แค่ไง
เดี๋ยวมากัดเอาไปนั่งกินแขกกันเลย
เด็กหน่อยไก่บ้านนางแค่หน่อย
มันเปียกมันทางโรงเรียน
ไปนั่งแขกกันเลยบรรลุนนั่งกวาง
อย่ามายุ่งกับฉันเอา
แซวกัน
ไป
ไปเล่น
สวัสดีค่ะ
ทำไมล่ะไม่แซวล่ะ
เห็นไหมบรรลุนว่าอย่ามายุ่งกับฉัน
อีอย่างอย่ามายุ่งกับเรา
เอาแยกหมอกินเนี่ยหมากินก็เด็กน้อย
เลี้ยงหน่อยกินพอเลี้ยงหน่อย
เพราะว่ามันเราคนละเรื่องกัน
ถ้าจำกูอะไรเงี้ย
นี่โมโมยุ่ใส่ล่ะ
บรรลุนบอกว่า เราไปกันไม่ได้
โมอยู่ล่างแล้ว
อีดาวหือ
ไปไปเอาไมโลไปเก็บก่อนเร็ว
แล้วคือยางรัดพุงไม่ได้ใจคุณ
เอาไม่เราไปเก็บ
ผู้ใด
นี่ยังออกมาตะลังหวานมั้ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นผู้ดังวะเนี่ย
ไปนั่งกิน นั่งนั่งกินอะไรอย่างไปนั่งกินคนละเกียร์เฮาเปิดลำโพงดังๆนั่งแค่นี่แหละ
เฮาสินั่งใส่เฮาสินั่งสินั่งเฮือน
ถ้านั่งข้างในเฮือนจะถึงไปออกไปนั่งแค่
แค่ไปนั่งแค่นะทั้งสองหนวด
บ่ไปเจ้ามา ให้เพิ่นนั่งของเพิ่นบ่เฮานั่งข้างในบ่
อ๋อมันมีสองแขนอยู่ไหม
มองไหนวะ
แขนข้างหลังมันมีสองแขนอยู่
อยากได้แบบนี้
ทำบอลรุ่นบางทีไหนมีสองแขน
อยากทำอะไร
ไปหาเตามาเลยปะ
แค่จะมีเก้าอี้ก็มีเยอะแยะ
ฉันจะมาเตา เตาบ่มีเตามีอันนึงอีแม่มานั่งเด้อ
ขึ้นมาได้กัน มาหากินอะไรอย่างจ้ะ
เตาใด
มาแล้วมากินอะไรอย่างมาโน่หัวมวนกัน
เดี๋ยวบอก เออพอ
ก็เลยเล่นหัวหัว
เดี๋ยวมันว่าแต่ว่าเตามีอันเดียวเตาบ่มีเหรอ
นั่งตรงนี้จ้าหนูจะมาคิดพอถ่ายคลิป จะลืมภาพว่าจะคล้องถ่ายคลิปไว้
อันไปไปเอาไมโล
เอามันไปไว้ก่อน
จ้าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็น่าจะเดี๋ยว
ไปเก็บก่อนเร็วหนูเอาไมโลไปเก็บเพราะว่าป้าแจ๋วเอ่อแพ้ขนอยู่นะ
เอาไว้พบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เฮ้ยไม่ลงมานี่
โอ้มันไปสิ
จะเห็นรุนมือเด้
แต่ว่ามันดิ้นไปนะนะ